เล่นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ถั่วแระนั่นแหละ
ก็ดีนะ
เจ๊ดุกดิก
ลองมั่งสิ
อ่ะ
ลองมั่ง
เดินหน้าแช่อย่างเดียวอะ
หรือจะเล่น
เล่นเลย
เล่นตัวอื่นได้
มีตัวเหี้ยอะไรที่ขี้เกียจอีกบ้างวะ
ผมเก่งทุกตัว
เดี๋ยวที่
เก่งทุกตัวยกเว้นตัวที่เล่นอยู่อะ
เกมเล่นหนูดิ
<laughs> มึงอะเหรอ
เกมเล่นหนูดิ
ยอมตัวหนึ่งแล้วกันไม่เอา สมควร delete ฮีโร่ไงเนาะ
แค่ลองมอง
โอ้ว่าจะอยู่ถึงวันที่ฮีโร่ถึงร้อยตัว
ไม่อยู่
ต้องถามว่าเราจะอยู่ถึงหรือเปล่า
ไอ้เราไม่เกี่ยวดิ
ตอนนั้นอาจจะเปลี่ยนไปแล้วด้วยเป็นจากเจฟกูดแมนเป็นเจฟแบทแมนแล้ว
ต้องดูก่อนว่ามันออกเฉลี่ยในฮีโร่ ถี่แค่ไหน
เจฟเลยนะ
จากเจฟกูดแมนจะเปลี่ยนเป็นเจฟแบทแมนแล้ว
เอแบทแมนก็อัศวินรัตติกาลเนี่ย
<laughs> ไม่อยู่กับโรบินด้วย ตลกอะ
ไม่รู้นะคุณผู้ชม
มาหลังมาหลังมาหลัง
บอกว่า หลังจาก บัฟติสเป็นต้นไปเนี่ยหลังจากนี้ฮีโร่จะออกทุกอาทิตย์
อืมว่าปรับแพทกันที่หายวายป่วงหมดเลยตอนเนี้ย เรียบร้อยแบ็คดูเยิบไม่ขอความช่วยเหลือหน่อยวะ
นะ
ไม่ไม่ไม่แบบฮิวค่าทีอะไรเงี้ย
คนจริงอ่ะ
กูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
ไม่ทันดูเลือด
เกื้อ
ไม่มันเลย
รบกวนขอวาร์ปจากท่านเทพ
คิดดูก็ไม่อยากอะไร ไอ้เหี้ยนี่มึงอะไรเนี่ยฮะ
รีปเปอร์ใจเย็นมึงต้องใจเย็นๆ
มึงอะไรมึงอะไร
โอ้ยเหี้ยเออ
มีใครอยู่บ้างเนี่ยไอเวน
ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะบัฟติต้า
โหโดนยิงหัวแตกก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะน้องจ๋า
เขาเรียกผีอมตะไง
ไม่ได้บันตุโยไม่ได้บันตุโยไม่ได้บันตุโย เหี้ยอะไรเนี่ย
มันไม่ได้หรอกเราอยู่กันสองคนเราทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ
ออกว่าออกว่าออกว่า อ้าว surrender อีกเจริญพรนะโยม
อันติเราไม่ควรจะเสียเปล่าเยอะ ไอ้นี่หัวแตก เกือบแล้วมึงเกือบหัวแตกแล้วอันติแล้ว
เออคอนซูมต้องมีคนตายอยู่แล้ว
ไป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 โดนโดนไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกนฮันโซอยู่ข้างหลัง
ไปไอซูโยงนี้แหละไป ฆ่ามาให้หมดก่อน
ไม่ได้มันอมตะมันผีอมตะอยู่เพื่อน
เราก็ต้องยิงยิงวงมันยิงวงมันเออเออได้ได้ไปนู้นเอ้าไอ้เหมยไอ้เหยินเลย
เอา <laughs> กูจะไปแช่มันน่ะกูรักเพื่อนน่ะ
เขาอุตส่าห์ เขาอุตส่าห์ได้ได้ตรงนู้นนี่ค่ะ
ก็กูรักเพื่อนผิดตรงไหนวะเนี่ยฮะเพราะกูอีมีไตซูโยไงเพื่อน
ซูโยนี่
<laughs>
แหลก
ใครยังดื้อดึงอยู่ข้างในวะน่ะ
ซอมซอมไอซอม
เอาแล้วคุณสโนกูเปิดเอ็มบอท
<laughs>
<laughs> ทนไม่ไหวไอ้สัตว์ใช้ซะหน่อย
ขวาขวาขวา
แม็กมา ฉันก็จะ
เฮ้ยขวาขวาเพียบเลยเออหัวไปก่อนหนึ่งศพ มันต้องมีก้นโฟกัสก้นมัดตีบแน่นอน
ฉันก็จะ
ใช่ใช่มันจะใช้ตั้งแต่
เดินอย่างนี้
ตกหลุมรักเธออีก
เมื่อกี้แล้ว
<laughs>
ถ้าเรียนจะตายนี่
หล่อเฮียเลย
ใช่ ใช่ใช่
มารวมกันสี่ตัวเดี๋ยวก็ตายห่าหรอกพี่
เฮ้ยมีป้อม
ป้อมช่างแม่ง ฮันโจฮันโจมาในพอยต์
นี่เบิร์ดบอย
ลืมรักไอ้ฮันโซ เฮียฮันโซ
เอาฮันโซโดนผลักเอาปะโถเอ้ย
ไอ้ตัวไม่โดนผลักมันตายแล้ว
นี่ไงมัน
มันตก
อันโตเราที่ตายอ่ะ
โซมัน
เออเดินตกเหวตายเองด้วย โอ้โหเต็มข้อ
เวนโดนแฮ็กไอ้นี่ไม่ได้เอออะไรอะไร
มาทุกอย่างมาทุกอย่างมึงอะมาทุกอย่าง
พอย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 
พอยตกพอยตก นี่เดโมโก้ไปสัตว์
เราจะบอกเหมือนกับกำแพง
<laughs> หาพ่อมึงไง
ก็ถ้าไม่ติดว่าเป็นคนรู้จักก็ไอ้เหี้ยเหมยไปแล้ว
<laughs> ช่วยอะเมื่อกี้ช่วยนะเว้ย
เออแต่รู้ อะไรมึงอย่าทำบ้าฮะทำบ้ามึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
<laughs> ใครออกอีกอะ บาวลิงทูมีแม่งเลยละกัน เฮ้ยใครอะ
เปิดปี
นี่ตอกไว้ก่อนหนึ่งศพ I just wanna บางทีนะใครจะไปใจร้ายแบบนี้นะออกไปเลยกันไปได้ออกเลยกัน <laughs> อะไรวะใจไม่สู้เลยวะ อย่างมึงเล่นซีฮีโร่ไม่ได้หรอก
อืม
เว้ยกระทบ
นะ
กระทบ
ที่เขาไม่ออกไง
เมื่อกี้ตอนสู้กับไอ้หองนี่ถึงขั้นวางจอยไปอย่างสิ้นหวังเลย
<laughs>
ถึงขั้นนั่งคำถามกับตัวเองเลยเว้ยเกมนี้มัน ได้เหรอวะกับ
ใจเย็น ขนาดกลุ่มนั้นเขายังเล่นได้เลยนะ
นะ
เล่นได้ทุกคนเลยนะ มันต้องคุยกันแบบเมื่อคืนมาหาของอะไรงี้
ไม่รู้ว่ะ
มันเป็นเกมที่ยากที่สุดใน ในแนว Dark Souls ทั้งหมดเลยนะเว้ย
เคยเล่นทั้งหมดแล้วเหรอ
ฮะ เราจะไปรอดเหรอ
เคยเล่นทั้งหมดแล้วเหรอ
อ่ะสุดยอดไปตานี้
สุดยอดคุยอะไรบ่อยๆ
นอนนอนแล้วเบาๆนะ
นะฮะเที่ยงคืนแล
พรุ่งนี้วันห้ยุด
ว
อะไรกระแทกกูเด็กควายกระแทกว่าว
เบาๆแล้วเบา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงอมตะคุยอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยเวรแล้วไงกลับดีกว่า
แต่ฉันน่ะพูดได้ออกก็จะได้ไม่ค่อยดีหรอก
<laughs>
ต้องทำต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยนะ
โอ้โหทำยากไอ้เหี้ย auto-tune เสียงสด
ฉันก็จะตกหลุมรักเธออีก
อย่างยากอ่ะ
ตายเรียบตายเรียบ
อ่าโดนหัวดังแก๊งเนี่ยยังไงยังไงฮะ ไอริปเปอร์ไง
ตายแล้ว
ไงยังไง
เหี้ย
คุย
ไอเหยินเหมย มัง
มันเอากูคนเดียวเลยเนี่ย
กูจะไปช่วยมึงเนี่ยแต่กูก็น่าจะเสียชีวิตแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยมันไล่อืม พลอยเพยไม่เอาละไอ้สัตว์ทีมกู
ไม่เอาไม่เอา
หวยละลาเหี้ยไอ้สัตว์ รีปเปอร์มาแล้วน่ะ อ้าวจะได้จะได้เหรอ
ฉันก็จะบอกก็รักไทยแต่ที่ฉันรักมาใจ ใจรักรัก
ไอ้เหี้ย เอาบ๊อบติดบ๊อบติดอยู่ข้างนอก
บ๊อบใครวะ
บ๊อบมัน
มันแฮกกูอ่ะแป๊บนึง โอ้ยฮิวไม่ทัน มันแฮกอะ
เออข้ามันคุณสโนว์เปิดบอทอีกครั้งหนึ่ง กำลังไปอีปิไตซูโย
อยู่ในพอยต์อยู่ตรงพอยต์มั้ย
อยู่ในพอยแล้วค่ะ
ไอ้สตันกู
ฉันคงจะต้องลุ่มรักเธออีก
ไอ้แต่นั้นอยู่บ้านทำเหี้ยอะไรน่ะ
ที่ไม่ใช่สีเทาอ่ะ
สีขาว
แต่ไม่ใช่ที่เธอบอกกับฉันได้ไหมจะเป็นไม่ได้หรือเปล่า
ใครมันร้องพี่แบงค์ไว้สัส
สีเทาไง
สีเทาไม่ใช่พ่อกู
อ้าวไอ้สัตว์ พอยพอยพอย พอยเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยค่ะเยอะเลยค่ะ Let them up แล้ว
ยิงผ่านเล็บเดมอัพยิงผ่านเล็บเดมอัพเลยยิงผ่านเล็บเดมอัพไป ยิงยิงวงมันยิงวงมันเออ
ยิงแล้วยิงแล้ว
อย่าหนีสิคะ
อันติทุกอย่างประเคนเข้าไปดิประเคนเข้าไปคุณผู้ชม
เอ้าสี่แปดเองเหรอ
อืมยังไม่เก้าสิบเลยเวน
อืม เมื่อกี้เราเฉื่อยชากันมากเกินไป
เอา
ตายซะ
บ๊อบ
เวนแล้วไง เราปั๊มมันติกับบ๊อบได้ไหม
รีบไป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 
เราปั๊มมันติกับบ๊อบโดนแฮกอีกแล้วโดนแฮกก็กดชิปไม่ได้ดิครับ
<sighs> คุณสโนว์มึงไม่เปิดเอมอ่ะเหี้ย โอ้เป็นจอห์นสโนว์เลยสัตว์
ไม่รู้ว่ะ
อืม ก็ถือว่าจบ ถ้าไม่รู้ขนาดนี้ก็ถือว่าจบ ตายกันนะ
ผมรักเธออีก
โอ้โห โดนแฮกโดนแฮกแป๊บนึง
โอ้ <laughs> มามามาเย็ดทีหนึ่งอาจารย์เย็ดที เอ้ยมึงไตซูโยแม่งเหี้ยขี้ป๊อตใช่ไหม
อะไร
มึงต้องอยู่กับเพื่อนเปล่าวะอันติมึงไม่ใช่
อยู่
skill มึงเนี่ยไม่ใช่ไปอยู่ไกลๆ
อยู่ด้วยแหละ
เหี้ยอยู่อย่างนั้น skill หมู่มึงจะให้ใครอ่ะ โอ้ยเอามาตากกันใหญ่เลยพ่อมึงเป็นอะไร
<laughs> พ่อเป็น immortal ไง
พ่อเป็นผีอมตะไอ้สัตว์ บ่าวลิง <laughs> เอ้ยกูกันกำแพงเลยหน้าหี ลาก่อนปิง ลาก่อนซูโย เออ ถ้ามันคุราปิก้า
เวนเวนระเบิดบึ้มอือหือมาดไหมกู
มึงอย่าปล่อยให้มันซูโยเดี๋ยววะ
ใช่เราจะต้องซูโยกลับ ไอ้นี่ก็มาแฮกอีกแล้ว
อ้าวอีกแล้วเหรอ
แม่งอะไรที่อะไรแม่งอะไรแม่งอะไรแม่งอะไร
ครับผม
สวัสดีสวัสดีซูโย มึงเอาตะได้กี่น้ำไอสัตว์
อืม
จะได้อัพเหงา
สัตว์นี่ก็
ไม่เหงาไม่เหงา
เข้ามากันทุกคนเร็วๆเข้ามาเร็วๆ ไอ้เฮียซอมมานี่เป็นเฮียอะไรนักหนาเนี่ย เอาลินทูมี
ไม่เข้าอ่ะลิงน้อย
เฮ้ยตาย
โอ้มึงสายวาร์ปไงวะไอ้เฮียเอ้ย
<laughs>
จบ
พอไม่อยู่ในพอยต์ก็จบ
เอาขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันด้วยนี่ฮะ
นี่กันนะ
คุณสโนอย่าเปิดเอ็มเนี่ย
เอ็มพอร์ตโชว์
อืม อืม
เอนนี่มี่แฮก หรือง่ายๆคือพ่อมึงเป็นนักแฮก